สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา ห้าโมงเย็นพอดีเป๊ะเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ หวังว่าคงจะมาอัดรายการทันเวลานะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงรอดูว่าวันนี้ผมจะออกมาแนะนำในเรื่องของการลงทุนทองคำอย่างไรนะครับ มีแผนการซื้อขายทองคำอย่างไรดีนะครับ แน่นอนครับ วันนี้ที่มาช้าครับ เพราะเนื่องจากว่า วิเคราะห์หรือว่าดูแนวโน้มทองคำกันแบบอย่างละเอียดเลยนะครับ และผมก็นำมาแบ่งปันให้กับนักลงทุนให้กับทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้ประกอบการลงทุน คลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ใครได้กำไรนะครับ จากเมื่อวันจันทร์กับอังคารนะครับ ยังไงก็ฝากเขียนเข้าเขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยละกัน โอเค ก็สนุกกันไหมนะครับ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ ทองคำเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปแรงนะครับทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ เรียกได้ว่าทองคำเนี่ยนะครับขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งร้อย เหรียญพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเทียบจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ก็ ดีดตัวขึ้นมาครับถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญก็ครบ หนึ่งร้อย เหรียญพอดีเป๊ะ ก่อนที่ชาวเหวทุกคนนะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยนะครับ ทองคำเนี่ยก็ทิ้งดิ่งนะครับ เทขายลงมาเลยนะครับ ก็ลงมาถึงเป้าหมายกรอบแรกที่ผมไว้ให้เนี่ยนะครับ ก็คือที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ก็ลงมาถึงจุดนี้ครับ ที่สำคัญครับ ถ้าเกิดใครเสี่ยงแก้พอร์ตนะครับ ตามที่ผมบอกไว้เนี่ยนะครับ ก็คือเสี่ยงเปิดขาย sell นะครับ เพิ่มเฉลี่ยตามลงมาเนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะหลุดออกจากเหวได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันไม่สามารถผ่านด่านที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย ก็คือต้องยอม cut loss หรือว่าตัดขาดทุนไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ คือใครรอดไม่รอดผมไม่รู้อะแต่ว่าผมรอดละกันนะครับ แล้วผมเชื่อว่า สมาชิก วี ไอ พี หลายท่านก็คงรอดเหมือนผมนะครับ ก็ยังไงใครที่รอดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ หรือใครที่ไม่รอดก็มาบอกหน่อยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันวางแผนว่าจะแก้ไขพอร์ตกันอย่างไรนะครับ อ่ะทีนี้โจทย์ยากมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีทั้งชาวดอยแล้วก็ชาวเหวนะครับบางคนเนี่ยมีทั้งดอยทั้งเหวในพอร์ตเดียวกันเลยนะครับตอนนี้ก็คงลอยเท้งเต้งเพราะเนื่องจากว่าราคาทองคำเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางนะครับยังออกไม่ได้สักทางหนึ่งนะครับจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยนะครับก่อนจะไปฟังสรุปกันครับอ่ะมาดูพอร์ตนะครับที่ลงทุนด้วย อี เอ Robot หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัติกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะปัจจุบันนะครับทำกำไรขึ้นมาครับที่ประมาณหกร้อยห้าสิบหกเหรียญแล้วนะครับทุกท่านคงเห็นเนาะอ่าแล้วก็ ตอนนี้พอร์ตครับก็ robot แก้ไขพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับทำกำไรขึ้นมาตอนนี้ติดลบแค่ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับถือว่าน้อยมากนะครับตอนนี้ก็กำไรประมาณหกร้อยกว่าเหรียญนะครับใครสนใจอยากลงทุนทองคำด้วยระบบ อี เอ Robot นะครับหรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับก็โทรมาสอบถามผมแล้วกันนะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่นะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ผมครับเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับมีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้หรือใครอยากจะปรึกษาเรื่องพอร์ตนะครับก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับอ่ะ สั้นๆวันนี้เราไปกันเลยนะครับ แผนการซื้อขายทองคำนะครับในรูปแบบเฉพาะกิจนะครับของวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับมีดังนี้ ผมพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับปัจจุบันนะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับมันเสียสมดุลอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับย้ายตำแหน่งแล้วนะครับจากเดิมที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับตอนนี้ย้ายตำแหน่งมารอที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับโน้ตเอาไว้นะครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญถ้าเกิดทองคำมันหลุดลงมาได้นะครับ เทรนขาลงระยะกลางจะทำงานนะครับแล้วก็ทำให้เทรนขาขึ้นสมบูรณ์ครับหยุดการทำงานชั่วคราว กรอบทองคำครับใน สองสาม วันนี้ครับจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ นั่นแปลว่าถ้าทองคำครับทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งได้ก่อนนะครับทองคำจะวิ่งกันยาวๆนะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับฟังดีๆเลยนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับเปิดซื้อเปิดขายตามข้างนั้นไปเลย สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อบายรอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับหรือว่าติดดอยอยู่นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับชาวดอยนะครับตอนนี้ครับยังไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับตราบที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญได้อยู่นะครับทองคำครับยังมีแนวโน้มขึ้นต่อไปอีกรอบนะครับเป้าหมายกำไรแรกครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน พันแปดร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ข้อที่สองครับ แต่ถ้าเกิดเกมทองคำนะครับ มันพลิกลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ อันเนี้ยชาวดอยต้องระวังตัวแล้วนะครับ เพราะอาจารย์เติ้งมั่นใจครับว่าทองคำเนี่ยมันจะลงต่อนะครับ เพื่อไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ในรอบแรกเนี่ยอาจารย์เติ้งมั่นใจว่าน่าจะลงไปทดสอบเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ลงไปได้นะครับ ควรเปิดขาย sell ติดมือไว้บ้างนะครับ อย่าปล่อยให้ทองคำมันลากลงไปนะครับ โดยที่ท่านไม่ได้ทำกำไรเลยนะครับ ข้อที่สามครับ จุดเข้าซื้อ buy ไม้แรกครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญแล้วนะครับ ใครฟังทัน ใครอยากจะเปิดซื้อตามก็ซื้อนะครับ เพราะว่าเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญไม้หนึ่งครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ข้อที่หกครับ ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรกันยาวๆครับ เลยที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาที่ หนึ่งแปดสามห้า ถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ครับ เปิดซื้อ buy ไม้แรก แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ถึง หนึ่ง หนึ่งแปดสองศูนย์ ครับ ให้เปิดซื้อ buy ไม้ที่สองนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่รอซื้อนะ ก็วัดใจกันเลยครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ลงมาได้ แต่ถ้ายังยืนเหนือ หนึ่งแปดสามห้า ได้อยู่นะครับ อยากจะเสี่ยงเปิดซื้อก็ซื้อ เพราะจุดที่เราต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งแปดสามห้า นะครับ ก็คงมีแค่นี้สำหรับคนที่ติดดอยหรืออยากจะซื้อนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ชาวเหวนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะพลิกเกมลงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ชาวเหวเริ่มมีหวังแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ตั้งเปิดขาย sell stop รอครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เหรียญครับ ทองคำหลุดต่ำกว่า หนึ่งแแปดห้าสอง ลงไปได้ครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ลงไปได้ด้วยครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลงไปทางกำไรครับที่ หนึ่งแปดสี่ห้า ถึง หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ก็มีสูง ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสี่หก ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสามแปด ถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสามแปด ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสามหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดสามสาม นะครับ ข้อที่สี่ครับ ถ้าราคาลงมาถึงนะครับ หนึ่งแปดสามหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดสามสาม ได้แล้วนะครับ แสดงว่าทองคำเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง ฉะนั้นแล้วครับ ถ้าทองคำครับ สามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญได้นะครับ อยากเปิดขาย sell หมดหน้าตักก็ทำนะครับ วัดใจครับไปปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองห้า เหรียญได้เลยนะครับ ข้อที่ห้าครับ ชาวเหวนะครับจำไว้ให้แม่นนะครับ ถ้าทองคำนะครับ ยังไม่หลุดลงต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ หรือ หนึ่งแปดสามห้า นะครับ ยังลุ้นลงแบบเต็มตัวไม่ได้นะครับ เล่นขาย sell ได้ไหม เล่นได้ แต่เล่นแบบเต็มตัวไม่ได้นะครับ จนกว่าจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ กับ หนึ่งแปดสามห้า ได้ทั้งสองจุดนี้นะครับ ถึงจะเล่นฝั่งขายได้แบบเต็มตัวนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ตอนนี้ครับ มันยังหลุดลงมาไม่ได้ เปิดซื้อบายติดมือเอาไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อได้เหมือนกันนะครับ โอเค จบนะครับสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ว่าจะเล่นกันอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้ยึดเอาด่านราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทเป็นเกณฑ์ครับ ถ้าทองคำครับยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทได้อยู่นะครับ หรือว่ายังหลุดลงต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทไม่ได้นะครับ ทองคำครับยังมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ข้อที่สองครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับมันสามารถหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทลงมาได้นะครับ ชาวดอยครับ เตรียมตัวแก้ไขพอร์ตได้เลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยจะลงต่ออีกรอบนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยมองลงถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนนะครับ ข้อที่สามครับ รอดูครับ ถ้าทองคำนะครับมันสามารถทะลุราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้ก่อนนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าให้ดูฝั่งไหนนะครับ เพราะตอนนี้มันอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ผมพูดตัวเลขในทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับให้ยึดเอาฝั่งรับซื้อ หรือฝั่ง bid หรือฝั่ง sell นะครับข้างเดียวนะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับมันแล้วแต่โบรกที่ท่านเล่นอยู่นะครับถ้าเกิดโบรกนั้นเขาใจดีเขาก็ถ่าง spread ท่านน้อยถ้าเกิดโบรกนั้นใจร้ายก็ถ่าง spread ท่านเยอะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บาทเนี่ยผมตอบไม่ได้ผมถึงให้ยึดเอาฝั่ง bid ฝั่ง sell หรือฝั่งรับซื้อเป็นเกณฑ์นะครับตัวเลขผมบอกตัวตัวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยท่านก็เล่นตามนั้นไปเลยแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ว่าโบรกนั้นเนี่ยเขาจะโกงราคาคุณมากน้อยแค่ไหนท่านก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับสรุปเลยทะลุ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้ครับเปิดซื้อตามไปก่อนนะครับก็เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับข้อที่สี่ครับถ้าเกิดทองคำครับทะลุราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับข้อที่ห้าครับตั้งเปิดซื้อบายครับที่ราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดไว้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ทำกำไรเพียงแค่นี้พอนะครับแล้วอยู่นิ่งๆก่อนนะครับเพราะถ้าสูงกว่านี้เนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยอีกนะครับให้รอนิ่งๆก่อนถ้าเกิดราคามาถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะครับข้อที่หกนะครับจำให้แม่นนะครับถ้าทองคำนะครับย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทได้นะครับเสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาสักนิดหน่อยนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทลงไปได้ครับเปิดขาย sell ตามไปเลยครับหมดหน้าตักเลยครับยังไงเนี่ยท่านมีโอกาสทำกำไรครับที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถึง สองหมื่นแปดพัน ถ้วนนะครับอันนี้คงทำกำไรได้ไม่ยากแล้วนะครับก็คงมีแค่นี้นะครับ สรุปแล้วก็ทั้ง Goldspot แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับผมบอกไว้ให้ในคลิปเฉพาะกิจแบบครบถ้วนเลยนะครับยังไงก็ฟังทบทวนกลับไปกลับมาแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับในวันจันทร์หน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ